วันนี้ขอมานำเสนอพิซซ่าหน้าต้มยำกุ้งนะครับ มาต้มยำกุ้ง ดึงตักขึ้นมาหน้าก็จะมีชีสอ่ะอันนี้เป็นเรื่องปกติของพิซซ่า ก็หน้ามันก็จะมีมีกุ้งครับเป็นเรื่องธรรมดาแล้วสีน้ำตาลนี่ก็คือเห็ด อืม แล้วก็มีพวกพริกเครื่องเคียงของต้มยำกุ้งนั่นแหละ มาเราขอลอง test หน่อย เออ
ใส่มะนาว
เนี่ย
มันใส่มะนาวให้ด้วย
ไม่ให้หลุด ไม่ให้หลุดสไตล์ไทยความเป็นต้มยำกุ้งเลย มะนาวมาให้ด้วย
มีมะนาวให้ด้วย
แล้วนี่คืออะไรวะแฮมเหรอ
ไม่มีมันจะมีแต่กุ้งไม่มีแฮม
เนี่ยเนี่ย
ปลาหมึก
อ๋อปลาหมึก ผมมีปลาหมึกด้วย
ก็เราสั่งซีฟู้ดมาต้มยำกุ้งมันจะใส่
อ๋อต้มยำกุ้ง อ๋อขอโทษ งำ อืม
เห็ด
หมึกกรอบดี
หมูกรอบดิ
อืม กุ้งโตโตโต
พี่ให้กินพิซซ่าไม่ได้ให้กินกุ้งตีนะ
เอาก็จะกินกุ้ง
ยายหยุด อุ้ย
ไม่เป็นไรกินกินตัวนี้ก็ได้อ่ะ
โรคจิตมันกินจะหมดอยู่แล้วกลายเป็นว่าชีสหน้าเปล่าเลย
อืม อร่อย
ขนมปังไม่กินเลยสักที
อืม ก็จะ
พารีวิว
ได้กุ้งกุ้งตัวโตๆนะ
พี่กิน
ไม่คิดว่ามันจะเข้ากันนะ รสชาติโอเค มีหอมเครื่องเคียง นี่แน่มันมีความเปรี้ยวจี๊ดของมะนาว ความเปรี้ยวแบบต้มยำกุ้งอ่ะ ต้มยำอ่ะ
เพิ่มมะนาวไหม
อืม ลองดู สมปากมึงกับนี้ <laughs> เครื่องแน่นขึ้นนะ
อืม มันหอมมะนาวมากเลยมันงั้นอ่ะ
อืม ใช่ มันหอมมะนาว รสชาติคือรสชาติเดิมของของหน้ามันก็มีความเปรี้ยวอยู่แล้ว
อืม
ก็คือมีความเป็นต้มย
อืม
ำมีความเผ็ดๆแล้วก็ แต่ เวลากัดเข้าไปในเห็ดอ่ะ เห็ดมันจะอมน้ำของต้มยำใช่ป่ะ
อืม
กัดเห็ดเสร็จปุ๊บอะน้ำต้มยำฟูเต็มปากเลยตอนนี้ความเปรี้ยวของมะนาวที่บีบเข้าไป
อืม
อืม เอาข้าวสวยมา
อืม
อืมโอ้โห โอเลยแหละ
โอใช่ไหม
ใช่ อย่าลืมมาแวะเวียนกินกันนะ สมัครสมาชิกด้วย มันจะได้ราคาหนึ่งแถมหนึ่ง แต่เงื่อนไขอ่ะ คือราคาเขาจะคิดแป้ง หรือว่าคิดถาดที่ราคาแพงกว่า มันมันก็จะแถมถาดเล็กไป อืม
ใช่แต่ถ้าราคาเท่ากันก็เท่ากันแล้วก็จะเหมือนอารมณ์ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อือฮึ
ก็ปกติอะแหละ
มันก็หนึ่งแถมหนึ่งแล้วแหละ นอกจากว่าไม่สั่งอะไรอย่างอื่นมาเพิ่มอย่างนั้นสปาเกตตี้ <laughs> อันนี้สปาเกตตี้ก็คิดต่างหาก แต่ราคาพิซซ่าก็คือคิดหนึ่งแถมหนึ่งคิดถาดราคาแพงแถมถาดราคาเล็ก อืม
อารมณ์ประมาณนั้น
อืม อืม ประมาณนี้ครับ พิซซ่าต้มยำกุ้ง อืม บัว